เอาละครับเรามาคุยกันหลังเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับในคู่แรกนัดเปิดสนามเลยนะครับสำหรับฤดูกาลนี้นะครับลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธแล้วครับเดี๋ยวดู line up กันก่อนนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยทางลิเวอร์พูลครับผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นอลิสันเบเกอร์กองหลังนี่มีเคอร์เคชฟันไดครับโกนาเต้ฟริมปงคือต้องบอกนะครับว่าแนวรับวันนี้ดูเหมือนว่าจะมีปัญหาพอสมควรนะแต่ยังไม่ได้ออกผลในครึ่งแรกนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยมีโซบอสไลน์แม็กอาลิสเตอร์นะครับแล้วแนวรุกเนี่ยเป็นโคดี้กักโปฟอเรนเวียสนะครับโมเมดซาร่าแล้วก็เอคิติเก้นั่นเองนะครับขณะที่ทางผู้มาเยือนครับทางผู้มาเยือนนี่ใช้ได้เลยนะมีเพโตรวิชนะครับเป็นผู้รักษาประตูมีสมิธเดียกิเต้นะครับเซเนซี่นะฮะโอ้โหต้องบอกว่าวันนี้รอดพ้นจากการโดนใบแดงไปได้วุดวิดทรูแฟร์ครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยมีอดัมสกอตแล้วก็แนวรุกทั้งหมดครับเป็นบรูคเซเมนโยทราเวเนียแล้วก็เอวานิลสันนั่นเองครับและสำหรับใครที่อยากเดินทางไปดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้นะครับการเจอกันของศึกแดงเดือดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับลิเวอร์พูลรวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับไบรตันสามารถติดตามรายละเอียดได้ด้านล่างได้เลยนะครับ คือรูปเกมของลิเวอร์พูลเนี่ยต้องบอกว่าทำได้ค่อนข้างดีกว่านะคือในช่วง 45 นาทีแรกนะครับรูปเกมค่อนข้างดีกว่าไหลลื่นกว่าแล้วมีจังหวะจะโคนในการที่ได้เข้าจบสกอร์เนี่ยค่อนข้างเห็นได้ชัดเหมือนกันนะคือต้องบอกเลยนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมาบ่อยมีโอกาสจบสกอร์เนี่ยหลายครั้งนะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้เฉียบคมมากนะครับอย่างจังหวะแรกๆเนี่ยเป็นของทางด้านเอกิติเก้เนี่ยได้หลุดเข้ามานะครับแกก็ลองพยายามจะยิงเหมือนแมตช์แรกๆที่แกยิงได้เนี่ยแกลองใส่เลยนะครับแต่ว่าจังหวะนี้บอลมันก็เบาไปแล้วก็อาจจะไกลไปนิดนึงเร่งไปหน่อยนะครับก็ยังไม่ได้มีอะไรยังไม่ได้แต่ไอ้จังหวะที่น่าพูดถึงเนี่ยผมว่ามันเป็นแนวรับนะความนิ่งแล้วก็ความเหวอของฤดูกาลนี้เนี่ยมันมีให้เห็นมาในช่วงแรกเลยแต่ว่าไม่ได้ส่งผลอะไรนะแต่มันมีคำถามแหละว่าเฮ้ยมันก็ไม่น่าที่จะมีแบบอาการแบบนี้เสียทรงตั้งแต่ในช่วง 4-5 นาทีแรกโอเคแหละอาจจะมีเสียสมาธิได้แต่มันเป็นทางด้านของโกนาเต้อาจจะต้องเร่งในการจูนสมาธิผมมองว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องโฟกัสมากกว่านะครับในการที่จะเล่นเกมในแนวรับให้กับลิเวอร์พูลยาวๆตลอดทั้งฤดูกาลนะครับตอนแรกฟันไดก็มองคิดว่าไม่มีอะไรแล้วโอ้โหเล่นไปเล่นมานี่ต้องมาช่วย cover พอสมควรตั้งสติกันหน่อยครับจังหวะนี้ทางผู้บรรยายนี่ก็พูดถึงด้วยนะว่าแบบเฮ้ยโอ้โหมันน่าตกใจนะหลังจากนั้นครับเกมของลิเวอร์พูลก็ดีต่อเนื่องนะเอาจริงๆลิเวอร์พูลมาได้ขึ้นซ้ายขึ้นขวาอยู่ที่ว่ามันจะทะลุทะลวงได้ขนาดไหนนะครับฟุตบอลมันเล่นกัน90 นาทีช่วงแรกมันก็อาจจะค่อยๆเป็นค่อยไปกันหน่อยนะโอกาสมาเยอะอยู่ครับโมเมดซาร่าเนี่ยมีโอกาสลากเลื้อยกระชาก cut in เข้าในพยายามที่จะยิงปั่นโค้งๆก็ทำได้ดีนะผมมองว่าซาร่าก็น่าจะเป็นตัวความหวังในฤดูกาลนี้ยังหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วอะแต่ว่าผู้รักษาประตูอะลูกนี้ยิงดีแล้วอะยิงดีเลยอะแต่ผู้รักษาประตูมันก็เซฟถ้าไม่มุมจริงเนี่ยในพรีเมียร์ลีกก็กินยากนะครับโกมันก็ต้องแบบโหเอาให้เหนียวที่สุดเจอกับยอดทีมอย่างเงี้ยครับอย่างนั้นโดนหลายลูกแน่เพชรโควิดครับโดดปัดไว้ได้อันนี้ต้องชมผู้รักษาประตูว่าเซฟซาร่าทำได้ดีแล้วนะครับแล้วก็มีจังหวะเปิดบอลในช่วง5ทีแรกนี่ลิเวอร์พูลถ้าจะมาแบบ 5-6 ทีเลยอะเยอะมากนะครับลิเวอร์พูลเปิดมาตรงนี้นะครับซาร่าแกอยู่ทางด้านขวาก็เปิดเข้ามาแล้วคราวนี้เป็นทางด้านของฟันไดที่ได้โอกาสขึ้นหม่งโอ้ลูกนี้แนวรับของบอลมัดหม่งไม่ถึงแล้วแต่ว่าเสียจังหวะเองแกก็เลยหม่งข้ามคานออกไปน่าเสียดายคือถ้าลูกนี้ได้ก็เล่นสบายหน่อยนะครับในช่วงต้นเกมเปิดสวยเลยแต่เนี่ยอย่างที่บอกว่าเฮ้ยเกมรับมันเป็นอะไรนะฮะมันมีจังหวะจะโดนทั้งที่บอลมันไม่น่าจะโดนไงนะครับเนี่ยทางบอลมัดเปิดเข้ามาแล้วเป็นทางด้านของเซเมนโยได้วิ่งชาร์จเข้ามาตรงเนี้ยแล้วต้องยอมรับนะว่าแนวรับของลิเวอร์พูลอย่างเคอร์เคสเนี่ยเอาไม่ค่อยอยู่ mark คู่ mark ตัวดูตัวเงี้ย เป็นปัญหาแล้วทางโกนาเต้มันก็แบบสมาธิไม่ค่อยดีอ่ะคือในเกมแรกก็เลยต้องบอกว่ามันเลยทำให้ฟันไดโหลดนิดนึงนะต้องไปขวาต้องไปซ้ายปล่อยไม่ได้เรียกได้ว่ายังปล่อยกันไม่ได้นะครับก็ต้องร่วมแรงร่วมใจกันช่วยขึงกันไว้โชคดีว่าเซเมนโยมันก็ไม่ได้คมอะไรมากนะครับแต่ว่าเขาเตือนให้เห็นแล้วว่าถ้าปล่อยให้เล่นก็ยิงได้นะ คือถ้าไปปล่อยมากอ่ะนะครับแต่จังหวะนี้เป็นจังหวะที่พูดถึงมากๆเลยทุกท่านคิดเห็นอย่างไรนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าเซเนซี่มันจะเอามือไปปัดลูกฟุตบอลโดนหรือเปล่าหรือไม่โดนเนี่ยไม่อยากจะ confirm เพราะภาพมันเบลอนะตอนที่ดูอยู่มันก็เบลอหน่อยไม่ค่อยชัดนะครับแต่ว่า เอาจริงๆถ้าเอาตามแบบสิ่งที่เห็นเนี่ยมีโอกาสโดนแล้วกันเรียกว่าถ้าตามสิ่งที่เห็นมีโอกาสโดนสูงแต่ว่าเนี่ยตรงเนี้ยภาพมันออกมาประมาณเนี้ยถ้าไม่โดนก็คือรอดแค่นั้นเองแต่ผู้ตัดสินก็คงจะเห็นชัดกว่าเพราะมันไม่ได้ replay แล้วมันก็ไม่ได้มี VAR เช็คขึ้นมาให้ดูมันปล่อยผ่านน่ะเอางี้ดีกว่ามันปล่อยผ่านนะครับมีแค่ภาพช้ามาดูแล้วแบบเฮ้ยโดนไม่โดนวะมันก็เป็นข้อถกเถียงกันนะครับแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละท่านแล้วกันนะผมไม่สรุปแล้วกันเพราะว่านั่นน่ะเอาตามภาพที่มันมีนะครับหลังจากนั้นมาลิเวอร์พูลครับเกือบโดนอีกแล้วทั้งที่ไม่มีอะไรเลยครับแต่ว่าบอร์นมัธอยู่ๆมาเหมือนย่องมานะครับกะมาตีท้ายครัวเลยลูกนี้โอ้โหแต่ว่าหักข้อกลับมาครับก็ไม่คม คือถ้าคมหน่อยเนี่ยบอกได้เลยว่าลูกนี้อาจจะโดนขึ้นนำได้ลิเวอร์พูลนะครับแต่ไหนๆไหนๆก็ไม่โดนแล้วนะครับทำยังไงมันก็ไม่โดนนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเอาตัวรอดไปได้แล้วกันนะพอไม่โดนเสร็จแล้วคราวนี้ถึงคิวบ้างแล้วแหละแม็กอลิสเตอร์ครับจ่ายบอลให้กับเอกิติเก้ครับได้หลุดเข้าไปตรงกลางแต่ว่าลูกนี้มีแบบเหมือนโชคผสมนิดๆหน่อยๆนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ความสามารถเนี่ยแหละครับของเอกิติเก้นะครับคือพยายามจะ จิ้มบอลแล้วบอลมันกระเด้งกระดอนมาเข้าทางแกอีกทีนึงก็เลยเป็นโอกาสเลยนะครับแบบจอๆเรียกได้ว่าพอบอลเข้าทางเท้าแล้วเนี่ยหลุดเดี่ยวเข้ามาโอ้โหยิงแบบนี้หวานเจี๊ยบเลยครับเอกิติเก้โอ้โหสุดยอดครับและเจ้าตัวนี่ชูเลยครับก็น่าจะเป็นการ แสดงหมายเลขให้กับโจต้าเนี่ยนะครับในนัดแรกที่ลงสนามเนี่ยครับก็หมายเลข20นะแล้วยิงส่วนตัวผู้รักษาประตูเพชรโควิด <laughs> ลูกนี้ก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันโล่งขนาดนี้ดวงด้วยจังหวะดีด้วยนะครับฝีเท้าด้วยเรียกได้ว่าครบเลยในจังหวะนี้นะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับขึ้นนำไปก่อน 1-0 แล้วก็จบครึ่งแรกครับแต่สถิติในครึ่งแรกเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยมีโอกาสยิงทั้งหมด7ทีเลยนะโอ้โหแล้วควรจะได้ถึง3ลูก big chance เลยนะครับแล้วก็ครองบอล 61% คือดีกว่าทั้งขึ้นทั้งล่องทุกอย่างนะครับมีแต่ว่าโอกาสพลาดเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันอาจจะสุ่มเสี่ยงเสียประตูได้ครับและกลับมาในช่วงครึ่งหลังครับโอ้โหลิเวอร์พูลครับของแท้เลยมันต้องอย่างนี้ครับและกักโปนี่ทำประตูได้เลยครับนาทีที่ 49 ครับจากจังหวะที่ขึ้นเกมมาครับแล้วเอกิติเก้เนี่ยให้โอกาสไหลจ่ายให้กับกักโปได้แอสซิสต์ด้วยครับแล้วยิงเข้าเสาไปอย่างง่ายๆเลยนะโอ้โหลูกนี้สวยนะแล้วก็พามาดีด้วยครับทางด้านของกักโปแล้วก็สร้างความมั่นใจได้แน่นอนครับในจังหวะยิงลูกนี้สวยครับ 2-0 สบายหวานเจี๊ยบเลยครับแบบนี้มันต้องอย่างนี้ครับดุดันครับโอ้โห แต่ในนาทีที่ 64 ครับเป็นจังหวะโต้กลับของบอร์นมัธนั่นไงเอาจนได้ครับจังหวะเขาแทงยาวมาครับโอ้โหลูกนี้แล้วบรูคเนี่ยหลุดมาอันตรายเลยครับแล้วดันเปิดดีมากๆคือเรียกได้ว่าเปิดเข้าเลยนะครับเปิดเข้าทางของเซเมนโยแบบไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วยิงจ่อๆขอให้เน้นๆพอครับแล้วเป็นอย่างนั้นเลยครับกลายเป็นว่าได้ลูกตีตื้นขึ้นมา 2-1 แล้วเล่นยากแล้วทีนี้ลิเวอร์พูลนะครับจากนำ 2-0 สบายๆหน่อยตอนนี้กลายมาเป็น 2-1 ก็ต้องเหนื่อยนิดนึงครับ แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดครับมันก็เกิดขึ้นครับโอ้โห ลิเวอร์พูลโดนโต้กลับครับแล้วเซเมนโยลากคนเดียวครับคือบ้ามากลากมาตั้งแต่ครึ่งสนามมาครับฝั่งตัวเองเลยดีกว่าคือคนเดียวลากมาลากมาแล้วแกยิงเข้าไปครับโอ้โหเรียบร้อยคือลากครึ่งสนามยิงอันนี้ของแท้มาคนเดียวอ่ะโอ้โหแล้วทำได้แบบโคตรสวยครับ 2-2 เลยครับเดือดจัดครับวันนี้ครับนึกว่าจะหวานแล้วไม่หวานครับตอนนี้ครับออกแนวเปรี้ยวเค็มแล้วครับโอ้โหลิเวอร์พูลและสุดท้ายครับยังไม่จบครับลิเวอร์พูลครับคืนชีพครับโอ้โห เคียซ่าลงมาแล้ววอลเล่ตูมเดียวเข้าเลยครับ 3-2 แต่ก็ยังไม่จบนะครับลิเวอร์พูลยังมาจัดหนักอีกลูกหนึ่งครับซาร่าครับยิงโค้งๆมีอีกประตูครับโอ้โหตอนแรกนึกว่าจะแย่ซะแล้วแต่กลับมาได้ครับ 4-2 และสำหรับใครที่อยากเดินทางไปดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้นะครับการเจอกันของศึกแดงเดือดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับลิเวอร์พูลรวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับไบรตันสามารถติดตามรายละเอียดได้ด้านล่างได้เลยนะครับ